ลดความอ้วนอย่างไรให้ยั่งยืน Episode 2 ค่ะ คุณหมอพริตตี้นะคะ หมอดาว แพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรค่ะ จะเห็นได้ว่าหมอดาวย้ำนะคะ ตั้งแต่ episode แรกเลยก็คือหมอดาวจะพูดถึงเรื่องของความมีวินัย หรือว่า consistency หรืออีกนัยหนึ่งก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งเครียดกันนะคะพวกเรา เวลาพวกเราพูดถึงความมีวินัยเนี่ยบอกแล้วว่าพวกเรามักจะเครียดบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องบังคับตัวเองนู่นนี่นั่นไม่ใช่เลยค่ะ มันคือการทำสิ่งใดซ้ำๆสิ่งใดสม่ำเสมอและแน่นอนค่ะ การลดความอ้วน การลดน้ำหนักก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากเรานะคะทำสิ่งดีๆกับร่างกายอย่างสม่ำเสมอแม้เพียงละเล็กละน้อยนั้น ก็จะทำให้เราลดน้ำหนักลดความอ้วนได้ดี และในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเราทำสิ่งเลวร้ายกับร่างกาย มันก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การกินชานมไข่มุกทุกวัน ถ้าคุณอายุ 30 ปีขึ้นไปเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะอ้วนได้ง่าย ไม่ใช่ว่าชานมไข่มุกไม่ดีนะคะ แต่ว่าเขาอร่อยดี และที่สำคัญเขามีพลังงานสูงดีค่ะ เพราะว่าเขามีทั้งน้ำตาล ทั้งครีม ทั้งแป้ง จากแป้งไข่มุกด้วย ดังนั้นค่ะ เมื่อคุณอายุมากขึ้น การเผาผลาญที่ลดน้อยลงไป เมื่อคุณกินเท่าๆเดิม และถ้าเป็นอาหารพลังงานสูงอย่างชานมไข่มุกเนี่ย มันก็ทำให้คุณอ้วนขึ้นง่าย เห็นภาพไหมคะ ไม่ใช่แค่ชานมไข่มุกนะคะ ผลไม้รสหวานนะคะ ทุเรียนลำไยนะคะ มะม่วงของอร่อยทั้งหลายบอกเลยค่ะ ดีต่อใจแต่ไม่ดีต่อน้ำหนักใช่ไหม แต่อย่างที่บอกวันนี้ที่หมอดาวจะพูดเนี่ย คือหมอดาวจะพูดให้เห็นเรื่องของวินัยว่า ถ้าคุณทำอะไรสม่ำเสมอ แม้วันละเล็กวันละน้อยมันส่งผลต่อน้ำหนักต่อความอ้วนของคุณได้ เอาละคราวนี้กลับมาที่ว่าแล้วจะทำยังไงดีให้ส่งเสริมวินัยในการดูแลควบคุมลดน้ำหนักง่ายๆเลยค่ะ เรามาทบทวนเขียนนะคะ อยากให้เขียนออกมาค่ะว่าอะไรนะคะที่มันดีต่อสุขภาพเรา เช่น เราเป็นคนดื่มน้ำเปล่านะ เราเป็นคนยังไม่ต้องบอกนะ ดื่มน้ำเพียงพอหรือว่าไม่เพียงพอ เราเป็นคนกินข้าวกล้องนะ สมมตินะเราเป็นคนกินผักเขียวแล้วก็ให้เขียนสิ่งไม่ดีกับร่างกาย อยากให้เขียนค่ะ เพราะว่ามันจะได้ทบทวนเนาะ คือการที่เราได้ทบทวนอะไรที่เห็นเป็นรูปธรรม เห็นเป็นข้อความข้อเขียนชัดเจนเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบเราจะอ๋ออย่างนี้นี่เอง เราจะเห็นไงคะ เราจะเห็นด้วยประจักษ์อะเห็นประจักษ์อะประจักษ์พยานอะอารมณ์ประมาณนั้นอะกลับมาอีกนะแล้วก็เขียนสิ่งที่เราทำแบบว่าไม่แน่ใจว่าไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเซนส์มันบอกไม่ดี เช่น เราเป็นคนกินแอลกอฮอล์ เราเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้เขียนมันออกมาค่ะ คราวนี้พอเขียนออกมาแล้วให้คิดง่ายๆด้วยสามัญสำนึกค่ะ อะไรเป็นสิ่งดีเพิ่มขึ้นมาอีกนิด เช่น เราเป็นคนกินน้ำเปล่าไม่กินน้ำอัดลมเราก็โอเค งั้นฉันจะต้องกินน้ำเปล่าให้เพียงพอ พอลดความกระหายน้ำแล้ว ความอยากอาหารจะน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะคะ ลองดูตรงนี้ก่อน และสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เช่น ยกตัวอย่างเราเป็นคนชอบกินง่ายๆเลยเหมือนกินชานมไข่มุกอย่างเงี้ย เราก็ปรับหน่อยว่าลดสิ่งไม่ดี คำว่าลดในที่นี้ อุ้ยแต่ยังชอบจังเลย งั้นก็เป็นชานมไข่มุกที่หวานน้อย หรือไม่ก็บอกลดปริมาณไข่มุกลงครึ่งนึง หรือถ้าลดไม่ได้ก็ดูดแล้วก็ทิ้งครึ่งนึงเนาะ ให้ หมูแมวให้หนูมันกินไปอะไรอย่างนั้นเป็นต้น คือไม่ได้ว่าให้กินทิ้งกินขว้างนะพวกเรา แต่ว่า เพิ่มสิ่งดีและลดสิ่งไม่ดีเนาะอย่างสม่ำเสมอโดยที่เอากิจวัตรประจำวันเอาสิ่งที่เราเป็นนั่นแหละยังไม่ต้องไปดูคนอื่นเขาเอาตัวเราก่อนนะคะเขียนมันออกมาค่ะเดี๋ยวมาตามกันต่อใน episode 3นะคะว่าจะมีเคล็ดลับอะไรอีกนะ วันนี้หมอดาวนะคะสุขภาพดีกับหมอดาวนะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะติดตามรับชมคุณหมอพริตตี้ได้แล้ว episode 3เรามาต่อกันว่าเราจะลดความอ้วนอย่างไรให้ยั่งยืนจ้าบ๊ายบายค่ะ